วันนี้ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาชมบ้านเดี่ยวที่น่าอยู่มากๆอีกหลังหนึ่งนะครับ ในโครงการหมู่บ้านเอกบุรีรามอินทรา หนึ่งร้อยสามทับสอง เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลของบ้านหลังนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันก่อนนะครับ แปลงที่ดินผืนนี้มีพื้นที่อยู่ สองร้อยห้า ตารางวา มีบ้านจำนวนสองหลัง หลังที่หนึ่ง สองชั้น มีสองห้องนอน สามห้องน้ำ ส่วนหลังที่สองเป็นชั้นเดียว มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และหนึ่งห้องโถงใหญ่ และยังมีอีกสามห้องที่แบ่งเอาไว้ดูแลน้องๆ สี่ขาตัวเล็กๆน่ารักอีก ด้วยลักษณะพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือพื้นที่นั่นเอง มีถึง สองร้อยห้า ตารางวา ก็กินไปถึงครึ่งไร่แล้วครับ บริเวณข้างบ้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของน้องๆนะครับ สามห้อง บริเวณตรงนี้จะอยู่ตรงบ้านหลังที่สองนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว เปิดเข้ามาก็จะเจอบริเวณหน้าห้องของแม่บ้านนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นที่หนึ่งของบ้านหลังที่หนึ่งนะครับ ห้องน้ำกว้างมาก มาดูในส่วนของห้องนอนชั้นสองกันนะครับ ห้องนี้จะอยู่บริเวณด้านหลังบ้านนะครับ มองออกจากหน้าต่างห้องไปก็จะเห็นหลังคาโรงจอดรถ ตลอดจนหลังคาบ้านหลังที่สอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนส่วนของหน้าบ้านกันต่อ ไปดูห้องครัวกันต่อครับ ห้องครัวนี้เป็นของบ้านหลังที่หนึ่ง เป็นห้องครัวที่มีการต่อเติมขึ้นมาใหม่นะครับ ได้มีการลงเสาเข็มที่พื้นครัวด้วย การลงเสาเข็มมีประโยชน์มากๆนะครับเพื่อนๆ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและป้องกันการทรุดตัวของพื้นครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการต่อเติมครัวหรือเมื่อดินบริเวณนั้นไม่แน่นพอ ประโยชน์ของการลงเสาเข็มนั้นเพื่อนๆ ป้องกันการทรุดตัวเพิ่มความแข็งแรง ยืดอายุการใช้งานและสำหรับพื้นที่ต่อเติม ลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ เพิ่มมูลค่าให้กับตัวบ้านด้วย จะเห็นได้เลยนะครับเพื่อนๆว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยให้ความสำคัญกับความปลอดภัย และความแข็งแรงของตัวบ้านมากๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการดูเพิ่มเติมตามไปดูภาพนิ่งที่ผมได้ลงเอาไว้ให้นะครับ และยังมีรายละเอียดต่างๆของบ้านหลังนี้ ด้วยลักษณะพิเศษของบ้านหลังนี้ที่มีพื้นที่ค่อนข้างมาก เหมาะมากเลยครับกับสมาชิกที่มีหลายคน แล้วมาเจอกันนะครับเพื่อนๆ